สวัสดีครับทุกคนผมคนบ้านๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาอัปเกรดข่าวสารเกี่ยวกับเงินเงินทองทองกันสักหน่อยนะครับ โดยเฉพาะธนาคารกรุงไทยนะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับ ยกเลิกเมนูกดเงินโดยไม่ใช้บัตรผ่านแอปกรุงไทย next แล้วนะครับสำหรับคนที่มีแอปกรุงไทย next ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม รู้สึกผิดหวังไปตามๆกันนะครับ แต่นะครับอย่าเพิ่งผิดหวังนะครับ เรามาดูในเนื้อข่าวกันก่อนนะครับว่ามีเหตุผลอะไรธนาคารกรุงไทยถึงยกเลิกเมนูนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ธนาคารกรุงไทยออกประกาศแล้วนะครับ กรุงไทยขอแจ้งยกเลิกเมนูถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรนะครับสำหรับบัญชีเงินฝากประจำนะครับ ผ่านแอปกรุงไทย next ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป ท่านสามารถทำรายการถอนเงินได้ตามปกติ ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาตามเวลาเปิดทำการ สำหรับคนที่มีบัญชีเงินฝากประจำอยู่นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกเจ็ด นี้นะครับ จะไม่มีเมนูการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรผ่านแอปกรุงไทย next แล้วนะครับสำหรับคนที่มีบัญชีออมทรัพย์นะครับ สามารถทำรายการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรผ่านแอปกรุงไทย next ได้ตามปกตินะครับ รู้สึกโล่งใจไปตามๆกันนะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมก็ใช้แอปกรุงไทย next ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรเป็นประจำนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ